ไฝค่ะคุณผู้ชมโอ้โหมีแต่คนสอบถามเข้ามาว่าอาจารย์ควรเอาออกไหมนะคะมาดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะถ้าเป็นไฝร้ายเอาออกวันนี้ไฝร้ายจุดสำคัญจุดหนึ่งที่ควรเอาออกก็คือไฝที่บ่าไหล่นะที่บ่าไหล่ตรงนี้บ่าไหล่ตรงนี้ค่ะมันหมายถ้าคุณมีไฝมีขี้แมงวันตรงนี้นะมันหมายถึงการที่คุณจะต้องทำงานตรากตรำทำงานหนัก คือเขาเรียกว่าต้องทำงานที่แบบออกแรงอ่ะเข้าใจไหมไม่ใช่งานนั่งโต๊ะสบายๆเป็นหัวหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะต้องออกแรงนะเป็นนักปฏิบัติเอางี้ดีกว่าแต่เป็นคนขยันนะบอกก่อนนะขยันนะคะเป็นนักปฏิบัติแต่อย่างที่บอกว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะมันต้องออกแรงใช่ไหมคะบางทีถ้าเหนื่อยแล้วแบบได้ผลตอบรับน้อยมันก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่ต้องเสียเหงื่อถึงจะได้เงินน่ะเอางี้ดีกว่าชีวิตจะไม่ได้สบายอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้เลยนะคะคือต้องขยันเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีไฝที่บ่าไหล่ตรงนี้ก็รู้ไว้เลยเนาะว่าเราอ่ะ คือไม่ต้องพยายามไปหา ทำงานที่มันสบายนั่งโต๊ะอะไรเงี้ยไม่ได้นะคุณต้องทำงานที่เป็นนักปฏิบัติออกแรงนะคะใช้แรงนิดนึงนะคะไม่ได้หมายถึงขั้นต้องแบบเป็นกรรมกรอะไรขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าต้องใช้แรงใช้อะไรแบบนี้หรือวิธีการนะคะถ้าคุณสามารถเปิดบริษัทเองก็เปิดบริษัทเกี่ยวกับการใช้แรงงานเช่นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง บริษัทรปภ.บริษัททำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเสริมนะกลายเป็นเสริมนะใช่ไหมคือตามความหมาย meaning แต่ถ้าสมมติคุณไม่สบายใจอยากเอาออกไปเอาออกค่ะเอาออกได้เลยกำจัดได้เลยซึ่งไอ้ไฝที่บ่าไหล่นี่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันอยู่ข้างในร่มผ้าใช่ไหมถ้ามันจะเป็นแผลเป็นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังเบาใจได้แต่ถ้าคุณทายาให้มันไม่เป็นแผลเป็นซะเลยยังจะดีมันก็จะดีกว่านั่นเองเนาะทีนี้ก่อนจะไปทำให้ทำบุญนะคะให้ทำบุญเนาะทำบุญก่อนนะทำบุญด้วยการที่ไปถวายนะคะถวายพวกสุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์นะเช่น สุขภัณฑ์ในห้องน้ำอ่ะ จะเป็นโถชักโครกหรือว่าเป็น ขันตักน้ำหรืออะไรกระเบื้องสำหรับทำห้องน้ำหรือบริจาคสร้างห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไฝเม็ดนั้นๆค่ะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยทำงานชีวิตทำงานไม่ต้องลำบากมากนักนะคือให้ชีวิตได้สบายมากขึ้นนั่นเองนะฝากติดตามนะคะเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแบบนี้เป็นโหงวเฮ้งที่สุดแสนจะทันสมัยเลยนะคะก็คือฝากติดตามนะคะกด Subscribe กดไลค์และที่สำคัญฝากแชร์ไปเยอะๆค่ะให้ทุกคนได้รู้กันว่าโหงวเฮ้งนะคะนำมาใช้เสริมชีวิตเราได้ดีๆมากมายเลยค่ะ